สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง Cake Family นะคะ เรื่องทำแบบไหนดีที่สุด ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ เฮ้ยวาดรูปดีกว่า อืม วาดเสร็จละระบายแล้วกัน โอ้น่ารักจัง ว้าว น่ารักจังเลยอุ้ย ไม่เก็บอ่ะ เฮ้ยทำไมของเล่นเลอะซะแบบนั้นเลยล่ะ ต้องไปเก็บอีกละ เฮ้ย เก็บไว้ก่อนละกัน เฮ้ย สูงจัง จะเก็บยังไงนะ อ๋อ งั้นเก็บที่ต่ำๆนี่เลย ไปเก็บต่อละกัน เอาไปเก็บ เอาไปเก็บ ฮ่า โอ๊ย เบื่อรองเท้าแบบนี้แล้ว โอ๊ย เอาไป เอาไป ไม่อยากใส่แล้ว ไปใส่รองเท้าของแม่ดีกว่า เข้าไปไม่ได้แฮะ นี่แน่ ฉันเข้าไปได้แล้ว นี่ เอ๊ะ สวยเลย โอ๊ย เบื่อรองเท้าแบบนี้แล้ว แต่เราก็ต้องใส่แล้วเราก็ต้องช่วยแม่หาเงิน ไปเที่ยวห้างกับแม่ดีกว่า แม่หนูขอไปเที่ยวห้างด้วยได้ไหมคะ ได้จ้ะลูกมาสิ โอเคค่ะ เมื่อถึงห้าง ว้าวอะไรเนี่ย แม่หนูอยากได้บ่อปลาอันนั้นน่ะ ไม่เอาลูก แม่หนูอยากเอาหนูอยากเอาหนูอยากเอา แม่หนูอยากเอาสิ หนูอยากเอาหนูอยากเอาอยากเอาอ่ะ มาแล้ว ต่อไปเด็กดี ไปเที่ยวห้างกับแม่ดีกว่า แม่หนูขอไปเที่ยวห้างด้วยได้ไหม ได้จ้ะลูกมาสิแค่ค่ะ เมื่อถึงห้าง ว้าวสวยจัง แต่แม่ไม่มีเงิน ก็ต้อง รอแม่มีเงินก่อนแล้วกัน ไปละ เรื่องก็จบเท่านี้นะคะ ขอโทษที่ตัดคลิปไม่เก่งนะคะ เรื่องจบแค่นี้ต่อ อี พี สองยากหน่อยนะคะหนูตัดไม่ค่อยเก่งค่ะ